สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้กูรูจะพาทุกคนมาเก็บดอกงิ้วอีกแล้วนะคะ ดอกงิ้วแดงค่ะ วันนี้มันก็หล่นเยอะเลยนะคะพี่น้อง มองไปทางไหนก็เป็นสีส้มสีแดงเนาะ ที่นี่มีหลายต้นติดกันนะคะพี่น้อง แต่ต้นนี้ใหญ่กว่าต้นอื่นๆนะคะทุกคนเนี่ย ดูข้างบนสิ เราจะมาเก็บต้นนี้ทุกปีนะคะพี่น้อง สวยงามมาก ต้นนั้นก็มีนะคะ ต้นนั้นก็ดอกสวยเหมือนกันนะคะพี่น้อง ดูมันร่วงลงมาสิคะ เต็มใต้ต้นนะคะ วันก่อนเราก็มาเก็บนะคะ วันนี้เราก็มาเก็บอีกนะคะพี่น้อง อยากได้เยอะๆเนาะ เอาไปทำน้ำเงี้ยวขนมจีนหรือไปใส่แกงแคหรือไปทำอะไรก็ได้นะคะพี่น้อง เป็นยาด้วยนะคะ ยากรดไหลย้อนอะไรนี่แหละ ใช้ได้ทุกอย่างทั้งเปลือก แล้วก็ดอกเนาะ ดอกมันใส่น้ำเงี้ยวจะอร่อยมากเลย เราต้องตากแห้งซะก่อน เราก็เอาใบที่เป็นใบมันนี่ออก แล้วก็เราก็จะเอาแต่เกสรมันนะคะพี่น้อง เอาไปตากแห้ง ใส่แกงก็ได้ ใส่แกงแคแกงอ้อแกงแค หรือทำขนมจีนน้ำเงี้ยวนี่แหละอร่อยสุดๆค่ะพี่น้องจ๋า นี่ค่ะร่วงลงมาอีกแล้วเราอยู่ใต้ต้นนะ ลมก็เย็นเย็นนะคะพี่น้องจ๋า เยอะเลยนะคะทุกคน วันนี้จะเก็บเยอะหน่อย สดๆด้วย ดอกสดนี่มันก็แกะง่ายนะคะพี่น้อง ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะคะ กูรูจะเก็บดอกงิ้วก่อนนะคะ